สวัสดีค่ะ เจนแคทนิดPJ คลิปนี้นะคะ เจนจะมาแนะนำวิธีการอัพคามาแวงก้าจากแพ็ค Club Selection เรอัลมาดริด ขั้นตอนการอัพ ขั้นตอนแรกเราก็เข้าไปอัพเวลนักเตะให้ตันกันก่อนเลยค่ะ อัพเวลตันจะได้ point มาทั้งหมด 54 point นะคะ มาที่ Player Stat กันเลยค่ะ วิธีอัพคามาแวงก้าให้มีค่าพลัง Overall สูงสุด และมี point เหลือไปอัพ Playstyle มีด้วยกันหลายวิธีนะคะ แต่เจนจำแนกออกมา 2 วิธีตาม Playstyle ที่เราจะอัพค่ะ เพราะว่าแต่ละ Playstyle ใช้ point ในจำนวนที่ไม่เท่ากันนะคะ วิธีแรกสาย Playstyle Possession Game คืออัพไปที่การจ่ายบอล 8 การเลี้ยงบอล 8 เกมรุกสปีดต้น 8 ความเร็ว ความอึด 8 การเล่นเกมรับ 4 จะเหลือ point อยู่ 2 point นำไปอัพ Playstyle Possession Game จะตัน 99 นะคะ คามาแวงก้าจะตันอยู่ที่ 92 นำไปใส่ในทีม รวม boost ค่าพลังจะตันอยู่ที่ 95 เดี๋ยวเจนเลื่อนให้ดูค่าพลังคร่าวๆนะคะ วิธีที่ 2 สาย Playstyle อีก 4 Playstyle ที่เหลือค่ะ คืออัพไปที่การจ่ายบอล 9 การเลี้ยงบอล 8 เกมรุกสปีดต้น 6 ความเร็ว ความอึด 8 การเล่นเกมรับ 3 จะเหลือ point อยู่ 4 point นำไปอัพ Playstyle แต่ละ Playstyle จะได้ตามรูปนี้เลยนะคะ คามาแวงก้าจะตันอยู่ที่ 92 นำไปใส่ในทีม รวม boost ค่าพลังจะตันอยู่ที่ 95 เดี๋ยวเจนเลื่อนให้ดูค่าพลังคร่าวๆนะคะ อัพเลยค่ะ จากนั้นนำมาอัพ Playstyle เพิ่มนะคะ แล้วเราก็นำมาใส่ในทีม จะตันอยู่ที่ 95 สำหรับคลิปนี้จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องแคทนิดด้วยนะคะ บ๊ายบาย